สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปไปอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาเล่น PVP ในโหมด Chaos นะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมจะหยิบมาวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเจทอครับ และต้องบอกเลยว่าเจทอเนี่ยน่าจะเล่นได้วันนี้วันเดียวนะ เพราะตอนนี้แต้มของเจแกเนี่ยปาไป สามพัน แล้วเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่าคอร์สจัดทีมตอนนี้คือตึงมากนะครับ ห้าพัน แบบเป๊ะๆนะ และสำหรับทีมที่ผมหยิบมาเล่นในวันนี้นะครับก็จะเป็นทีมลูกผสมระหว่าง combo แร็กนาร็อกแล้วก็ไม่ระบุนะครับสำหรับตัวละคร support ตัวแรกที่หยิบมานะครับก็จะเป็น diane แร็กนาร็อกครับซึ่ง diane เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวที่ฝ่ายตรงข้ามน่าจะค่อนข้างปวดหัว เพราะความสามารถในการลบ buff บวกกับศัตรูจะไม่สามารถตีเกิน cap damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตที่เหลืออยู่ได้นะครับก็น่าจะช่วยเพิ่มโอกาสรอดให้ทอเยอะนะ อีกทั้งน้อง diane ผมใส่ทามิเอลแดงมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าศัตรูอยากจะหวด diane ให้ตายเนี่ยเขาก็ต้องเสียเวลาตีค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตัวละคร buff นะครับที่ผมใช้ กับทีมทอนะครับก็จะเป็นน้อง คามิล่าครับโดยคามิล่าเนี่ยเป็นตัว boost damage ได้ดีมากๆนะครับเพราะมีทั้ง skill buff ความสามารถด้านโจมตีเริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกกับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องนะครับเพิ่มพลังโจมตีและอัตราเจาะของพวกพ้องไม่ระบุที่มีเกรดไม้ตายต่ำกว่า สี่ จุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกทั้งถ้าศัตรูใช้ skill ใน turn นะครับจะโดนลดความสามารถด้านโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง turn ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าศัตรูใช้การ์ดเบิ้ลเข้ามา damage ที่เขาทำได้เนี่ยก็จะถูกลดลงนะ ส่วน sup ตำแหน่งสี่นะครับเมื่อกี้ผิดตัวนิดนึง <laughs> แต่เอาจริงคือจะบอกว่าตอนที่ผมทดสอบทีมอะผมใช้โกเทอร์มาตลอดเลยนะ แล้วประเด็นคือมัน work ด้วยเพื่อนๆแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนหน่อยละกัน ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น merlin นะครับพอที่ผมต้องการจริงๆเนี่ยคือต้องการเพิ่ม damage ที่พวกพ้องสร้างนะครับจากวัตถุศักดิ์สิทธิ์ได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมนี้เนี่ยมันจะรอดหรือเปล่า ถ้าไม่รอดผมอาจจะขอเปลี่ยนกลับเป็นโกเทอร์นะ โอเคก็มาเดี๋ยวเรามาลองกันครับ อ่ะก็ค่าพลังทีมก็ขึ้นมาอีกหน่อยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอเคครับมา เจอทีมราชาเทพสูรนะครับ เดี๋ยวมีคนเล่นราชาด้วยเหรอ ทีมอะไรวะเนี่ย ก็เดี๋ยวผมลุยเลยแล้วกัน คือถ้าแบบเนี้ยผมว่าผมหวดได้เพื่อน เดี๋ยวผมหวดเลยครับ ไป คิดว่าน่าจะตายหมดนะ อ่ะลองดู อุ้ยกินหลบมาด้วย โอเคงานผมอาจจะเข้าได้ โอเคมอน speed ไปแล้วนะครับแบบนี้คือ damage ไม่ถึงนะ อือหือเอาจริงคิดถูกคิดผิดเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ อ่ะก็ถือว่าต่อไปก่อนแล้วกัน ก็ตาหน้าการ์ดทอผมมีแค่ใบเดียวด้วยนะวิธีเล่นตอนนี้เนี่ย คืออุ้ยเขาเล่นเกตเหรอเดี๋ยวผมต้องรวม ulti ทอครับ โอเคเขาเล่นเกตราชาเทพอสูรนะครับ ยากเลยแบบนี้ แต่ผมว่าเขาก็ตีได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม เล่นแบบเดิมครับไม่รีบไป ปั๊บครับแล้วก็หวดเลย โอเค galan ลาก่อนมา ก็ถ้าเขาอยากเก็บเราต้อง ใช้สอง skill นะ แต่ก็น่าจะเก็บได้อยู่นะ <laughs> เอาจริงๆ โอเคราชา โอเคครับตายไปเนี่ย รอดเถอะ เฮ้ยอาจจะรอดวะ โอเครอดครับ <laughs> นี่แหละที่ผมต้องการเพื่อนๆมา เรา ulti ใช้ได้นะแสดงว่าเขาอัพไม่สุดหรือเปล่า <laughs> ว่าไหนขอดู stat ดิ สองหมื่นสองนะครับ สองหมื่นสองพัน ไปเลยครับ ถ้าไม่รอดมันก็คือไม่รอดเพื่อนๆทำอะไรไม่ได้นะไปเลย ตายไหม โอเคเรียบร้อยครับช็อตนี้เลยที่ผมต้องการนะสำหรับทีมนี้ ก็มาไปทีมต่อไปครับ โอเคครับมาก็รอบนี้เรามาเจอทีมคอมมนุษย์นะครับ โอ้ ทีมมาแปลกด้วยก็ไปเดี๋ยวเราลุยเลย ไปครับเก็บสองตัวก่อนแล้วอาร์เธอร์เราเก็บ turn หน้า ไม่รู้ว่าเขากินหลบมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูว่าแรงขนาดไหนอ่ะกินหลบมานะครับไม่เป็นไร ถูกแล้ว คือผมเนี่ยหวดเป็นชื่ออะไรวะตัวนี้ผมลืมชื่ออะ เออชื่ออะไรอ่ะ <laughs> เออเอาเป็นว่าตัวเนี้ยมันแช่แข็งได้เพื่อนๆถูกแล้วนะครับที่ผมหวดตัวนี้ก็มา โอ้โหแต่ว่าการทอไม่ขึ้นให้ผมเพิ่มว่ะแต่ได้อยู่เดี๋ยวผม เก็บอันติครับ โอเคเขาใส่ยูยูมานะไม่เป็นไร ไปเลย ขอแค่เราไม่ตายเนี่ยก็คือจบนะทอ เดี๋ยวที่บอกทีมนี้ที่น่ากลัวเนี่ยคือเขาทำ damage cap ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มา บอกเลยอาร์เธอร์เขาเก็บเราไม่ได้แน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเราน่าจะเก็บเขาได้เลยตาหน้า ได้ไหมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ โอเคสวยครับ
お前を撃つ。
หวดมา เรียบร้อยนะครับไม่ตายนะเพราะมันได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคศัตรูยอมครับ
正義は必ず勝つ。
โอเคครับมาก็รอบนี้เราก็มาเจอคอมมนุษย์นะครับเอาจริงรู้สึกว่าเจอคอมมนุษย์ค่อนข้างเยอะนะโอ้มีป่าด้วยนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมหวดเลย ไปครับ เราก็บัฟแล้วก็หวดสองใบนะครับ โอเคหลบหลีกทุกคนตอนนี้ <laughs> เวลานี้บอกเลยว่าคนเยอะมากเพื่อนๆประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ ผมบอกเวลาทองให้ เผื่อใครอยากจะแบบหวดคนนะ อ่ะเรียบร้อยครับ เชอรี่ไปแล้วนะครับลดเกรดไม่ได้ด้วย ก็มาโอ้โหการ์ดทอบอกเลยศัตรูต้านไม่ไหวแน่นอนอะความแรงของผมตอนนี้ บอกเลยว่าเกินต้าน มา
とことん抗ってやる。
โอเค นี่ครับ <laughs> มันมันเด้งเลือดนะดูดิเนี่ยคือเขาเขาหวดเราไม่ตายเพื่อนๆมันมัน มันโกงตรงนี้แหละจริงๆอ่ะก็มาเดี๋ยวลุยเลยครับ โหตายปะวะนี่ อาจจะไม่ตายได้นะ อ่ะไปครับไม่รู้แหละไปแล้ว โอ้โหอาเธอร์ <laughs> ลาก่อน ห้าแสน
相手を
เอาอะไรมารอดก่อน ป่านี่หรือกระดาษเรียบร้อยครับ โอเค
正義は必ず勝つ。
ก่อมาครับอ่ารอบนี้เรามาเจอเกียวด้าเพื่อนๆบอกเลยผมชอบมากน้องเกียวด้านะครับ โอเค เอาไงดีเก็บน้องล่าแล้วก็เก็บนี่ก่อนละกันเกียวด้าเดี๋ยวผมไว้สุดท้ายเลย เราไม่รีบ โอเค โหหลบทุกคนจริงๆ <laughs> คลิปนี้หลบทุกคน ไป ต้องตายหน่อยอ่ะ เอาอะไรมารอดจริงๆคอนี่คือโคตรแรงเพื่อนๆได้คามิล่าไปนี่คือแบบ โคตรตึงนะคอมโบเนี้ย มา เออการ์ดทอสวยๆแบบนี้แหละบอกเลยตาหน้ากดยอมแน่นอน หวดมาครับหวดมา ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เนาะ
手加減しない。
เนี่ยเราก็ไม่ตายนะครับมี cap damage อยู่สบายสบายเลย diane เรียบร้อยโดนระงับ
チクッとするわよ。
เฮ้ยเฮ้ยตายเหรอ เอาจริงนี่ผมไม่คิดนะว่า diane ผมจะตาย อ่ะไม่เป็นไรครับ ไปเพื่อนๆปิดเกม บอกเลยว่าปิดฉากอือ ต่อไปก่อน หลักพัน โอเค สองแสนห้าครับ <laughs> ของจริงอยู่นี่ พายุสายฟ้า
相手をしてやる。
เรียบร้อยสี่แสนแล้วก็โดนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปี้ยง โอเค
正義は必ず勝つ。
เรียบร้อยครับ โอ้โหเดี๋ยวตานี้บวกสี่สิบ <laughs> แสดงว่าคนนี้ต้องแบบคะแนนเยอะมากนะมันถึงบวกเยอะนะ ก็มาครับตาสุดท้ายนะครับโอเคตาสุดท้ายเขาได้เปิดก่อนเพื่อนๆมาทีมอะไร ทีมมนุษย์นะครับไม่เป็นไรเปิดก่อนก็บ่ยั่นบอกเลยทีมเราบ่ยั่น ที่ผมต้องการเนี่ยก็คือให้เขาหวดเราเกือบตายแล้วเราสวนทีเดียวจบนะไม่รู้ว่าเขาจะหวดหรือเปล่า อาจจะไม่ ต้องดูป่าโอเคเหมือนจะไม่ใช่นะครับ เขาบัฟป่า หวดหนึ่งใบ โอเค อีกใบสวย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะ แต่ทำไมไปหวดน้องเน่เนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ มา ก็เดี๋ยวผมบัฟนะครับแล้วก็ เก็บป่าไปเลยไหมคิดว่าเก็บได้ไหมเดี๋ยวขอดู stack damage หน่อย stack damage เราโอ้โหเพิ่ง แปดหมื่น นะครับ ถ้างั้นผมต้องเก็บนี่ก่อน แต่ป่าผมกลัวเก็บไม่ได้ดิ อ่ะลองดู ป่าเหมือนมันมี cap damage หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ โอเคเรียบร้อยกดโหมดมา วัดกันช็อตนี้แหละป่า โอ้โหมี cap damage จริงด้วย อ่ะไม่เป็นไรครับได้เหมือนกัน ป่าเขาโดนระงับเอฟเฟกต์อยู่นะครับแล้วการ์ดทอขึ้นสองใบ ผมว่าน่าจะรอดน่าจะรอด
抹殺。
เออ โอเคเขาเล็งน้องเน่ครับน้องเน่ยังไม่ตาย <laughs> น้องเน่ยังไม่ตาย น้องเน่ไปแล้ววะ ลงหัวใคร โอเคสวยครับมา พอผมรอดนะ จัดไป โอเค cap damage ป่าน่าจะหมดแล้วด้วย ก็เราใช้ได้แค่สองใบนะครับ หรือผมรวมใบเดียวเอาแรงๆไปเลยดี ไปเราเอาแรงสุดเลยเพื่อนๆให้มันจบเลยครับ ไป
相手をしてやる。
พายุสายฟ้า โอ้โห เรียบร้อยขิดหมดยกแผง เปี้ยง เดี๋ยวน้องฮอกไม่ตายนะครับไม่เป็นไร โอ้โหเลือดดำปิดต้องยอมแล้วล่ะ เฮ้ยเขาสู้ขาดใจเว้ย อ่ะก็ไปจัดให้เขาหน่อย เรียบร้อยแปดแสนเน้นๆครับ
正義は必ず勝つ。
โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าเป็นห้าตาที่รวดเร็วมากนะที่สำคัญผมรู้สึกว่าทีนี้เนี่ยโคตรสนุกนะคือมันเหมือนได้ลุ้นทุกตานะครับยิ่งศัตรูหวดทอเราแล้วทอเราไม่ตายเตรียมสวนกลับเนี่ยช็อตนั้นมันจะเป็นอะไรที่โคตรฟินจริงๆด้วยสำหรับทีมนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の。